สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ช่างเจ๋งมีมีดมาแบ่งปัน 2 เล่มนะครับ2เล่มนี้จะเป็นงานเหล็ก cutting tool หรือใบเลื่อยวงเดือนเยอรมันนะครับผม เล่มแรกนะครับ เล่มนี้จะเป็นมีดอีเหน็บนะครับผม ด้ามก็จะเป็นเขาควายเผือก ปิดท้ายด้วยไม้พยุง ติดเหรียญครุฑปี 17 นะครับผม นี่ฝักก็จะเป็นไม้พยุงนะครับ ออกโทนดำนะครับด้ามนี้คอก็จะเป็นคอทองเหลืองแกะลายไทยนะครับนี่ วัสดุก็อย่างว่านะครับ cutting tool ขัดขาวเงากระจกนะครับนี่ ทรงมีดเหน็บของผมครับช่างเจ๋งนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ท่านไหนที่ชอบนะครับผม เล่มนี้ยาวอยู่ที่ 9.6 นิ้วนะครับผม กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วนะครับ สันหนา 5 มิลนะครับ ด้ามก็ยาวอยู่ที่ 6 นิ้วนะครับ ขัดขาวเงากระจกครับ เรียง เบอร์ถึงเบอร์ 2,000 นะครับ นี่ ขัดมือนะครับ เล่มนี้เปิดที่ราคา 2,500 บาทนะครับผม พร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีก 100 บาทนะครับผม รับประกันนะครับ ตลอดอายุการใช้งาน คมหวานๆนะครับ Cutting tool นะครับ ขัดเงากระจกทั่วใบ ฝักก็เป็นไม้พยุงนะครับผมลายก็ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนสนใจก็ โทรสอบถาม add เฟซ add ไลน์ นะครับ ติดต่อได้ครับผม เล่มต่อไปนะครับ เล่มนี้ฝักก็พยุงนะครับ จะเป็นอีกลายออกส้มโทนส้มดำ นะครับ ด้ามก็เขาควาย ปิดท้ายด้วยไม้พยุง ติดเหรียญครุฑปี 17 นะครับ เล่มนี้เป็นมีดลาบหรือเหน็บเหนือ หรือบางที่ก็มาเซเต้นะครับผม นี่นะครับ ชมความงามครับ น่าเก็บน่าใช้นะครับ Cutting Tool เล่มนี้ยาวอยู่ที่ 10.5 นิ้วนะครับ สันหนาก็ 5 มิลนะครับผม ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ ด้ามก็ยาวอยู่ 5.6 นิ้วนะครับ นี่เหล็ก Cutting Tool นะครับ ใบเลื่อยเยอรมัน นี่ครับ คมก็หวานนะครับ เล่มนี้ก็เปิดที่ราคา 2,500 บาทนะครับ รวมส่งครับ เก็บปลายทางบวกเพิ่มอีก 100 บาทนะครับผม สนใจเล่มไหนสอบถามเข้ามาได้นะครับผม เหล็กชนิดนี้ผมรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ กรรมวิธีการอบชุบก็ผมก็จะชุบด้วยน้ำมันนะครับ มองเห็นคมชุบขึ้นประมาณ 1 เซนนะครับผม นี่นะครับ เขาควายสีน้ำผึ้ง สนใจสอบถามได้นะครับผม